สวัสดีครับ ผมเฟื่องจากช่อง Investorsoul ครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงวิธีการคัดหาเหรียญ Crypto ที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ คือบางทีเนี่ยเหรียญมันมีเยอะมากๆ มันก็เหมือนหุ้นใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วเหรียญไหนดีเหรียญไหนไม่ดี อันนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเราดูแค่กราฟเนี่ยเราสามารถคัดยังไงได้ใน tradingview เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บของ tradingview เลย ก็คือหน้าที่เป็นกราฟเลยนะครับ แล้วก็ลงมาดูข้างล่างอ่ะข้างล่างเนี่ยมันก็เราสามารถลากขึ้นมาได้นะ มันจะได้เห็นชัดๆ นี่ ตรงนี้นะครับมันยังเป็น stock screener อยู่นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนเป็น crypto screener แทน ตอนนี้มันมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ โอ้โห เยอะมากนะ อ่ะทีนี้เรามาใส่ฟิลเตอร์กันนะครับ ฟิลเตอร์เนี่ยปกติผมใช้ Exchange ใน Binance นะครับ การใส่ Exchange เนี่ยมันสามารถคัดตัวเหรียญที่ไม่ได้อยู่ในระบบที่เราเทรดไปออกไปได้นะครับ อ่ะผมก็เลยติ๊กอยู่แค่ Binance อย่างเดียว ทีนี้พอมาดูครับ ตรงนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณ สองพัน match ละ อ่ะลดลงมาเยอะเหมือนกัน อืมทีนี้ตรง Market Cap เนี่ยเราสามารถเลื่อนขึ้นมานิดนึงได้ อ่ะเป็น สิบเค มันก็จะคัดตัวที่ไม่มี Market Cap ออกไปนะครับ ก็คือบางทีใน Screener เนี่ยมันก็จะมีตัวซ้ำๆกันอย่างเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี ยู เอส ดี ที เอ็กซ์ อาร์ พี บี ที ซี เอ็กซ์ อาร์ พี บี เอ็น บี อะไรอย่างเงี้ยครับ คือการที่เราใส่ Market Cap ขึ้นไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะคัดตัวที่มันซ้ำๆกันออกไปได้ พอเราใส่ Market Cap ออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่แค่ สี่ร้อย กว่าตัว ใน สี่ร้อย กว่าตัวเนี่ย เราจะคัดให้เหลือแค่ตัวที่เป็นขาขึ้น ที่มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Technical กัน คือดูแค่กราฟเลยอะดูกราฟอย่างเดียวเลยอันนี้ ผมก็จะเลื่อนมาจนถึงเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ หรือว่า Exponential Moving Average ปกติแล้วเนี่ยผมใช้ Exponential Moving Average ในการคัดหาหุ้นหรือว่าเหรียญที่กำลังเป็นขาขึ้นนะครับ โดยการที่เส้น สองร้อย วันเนี่ยจะให้เป็นระยะยาว ผมก็จะให้เส้น สองร้อย วันเนี่ยอยู่ below นะครับ ก็คือข้างล่างราคาล่าสุด แล้วก็เส้น ห้าสิบ วันเนี่ยก็คือระยะกลาง ผมก็จะให้ below ราคาล่าสุดเหมือนกัน ทีนี้มันจะเหลืออยู่แค่ร้อยตัวเองนะ ผมว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างน้อยแล้ว โอเค ทีนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็ทำการคัดเอง ผมก็จะมานั่งดูทีละตัวนะครับ วิธีการดูนะครับ อ่ะ เห็นไหม คือถ้าตามฟิลเตอร์เนี่ย ตรงนี้เป็นเส้น ยี่สิบ วันนะครับ ห้าสิบ วัน แล้วก็ สองร้อย วัน ตอนนี้ราคาเนี่ยมันวิ่งอยู่เหนือเส้นพวกนี้ทั้งหมด ก็แสดงว่าอาจจะเป็นขาขึ้นก็ได้ อ่ะ อย่างนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ เราสามารถกด Space Bar เพื่อที่จะทำให้มันรันต่อไปได้นะครับ แบบ อ่ะ กดไปดู อืม ไม่น่าสนใจ อ่ะ กด อ่ะ อย่างเมื่อกี้ ก็ดูจะใช้ได้นะครับ ทำเป็น Cup and Handle ขนาดใหญ่ อ่ะ นี่เห็นไหม เป็น cup ขนาดใหญ่ ปึ๊บ อย่างนี้ ถ้าลงมา Handle ปึ๊บ แล้วก็สวิงช่วงนี้สักพักหนึ่ง แล้วเบรกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ ผมก็อาจจะเก็บไว้ใน watch list เลย วิธีการเก็บไว้ใน watch list นะครับ เข้าไปที่อันขวามือตัวบวกตรงนี้ add symbol เนี่ย แล้วก็พิมพ์เข้าไป เป็น ant ใช่ไหม ยู เอส ดี ที ที่เราใช้เมื่อกี้ อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะ อย่างเงี้ยผมได้มาหนึ่งตัวแล้ว ที่อยู่ใน watch list นะครับ อ่ะ ก็ดูต่อ
อ่ะตัวนี้ก็โอเคนะ อืมนี่ก็ใช้ได้ยังไม่เท่าไหร่
ก็ดูไปเรื่อยๆครับ อ่ะ อย่างเงี้ย เฮ้ย เออ เริ่มเป็นคัพเหมือนกันละ คือมันเริ่มทำ ใกล้จะทำจุดสูงสุดใหม่แล้ว มันจะต้องโดนทิ้งลงมาอีกสักนิดนึง เพราะว่ามันมีแรงขายอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ก็เก็บไว้ใน watch list เหมือนกันนะครับ อันนี้ เนี่ยครับ คือวิธีการแบบนี้ครับ มันจะเหลือตัวที่มันกำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเท่านั้น ทีเนี้ยหน้าที่ของเราก็คือทำการวิเคราะห์ว่าและรูปแบบกราฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป และเมื่อไหร่ที่เราควรจะเข้าซื้อนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะลงทุนในตลาดหุ้น Crypto นะครับ แล้วก็คนที่ไม่รู้ว่าแล้วจะไปหาเหรียญที่มันกำลังเป็นขาขึ้นจากไหน อ่ะ วิธีนี้เนี่ยก็สามารถหาเหรียญที่มันกำลังเป็นขาขึ้นได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ